โอเค สวัสดีครับ <coughs> วันนี้มา พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีเพื่อนสมาชิก อยากจะให้แนะนำวิธีการขึ้นลำมือเดียวนะครับ ขึ้นลำมือเดียวแบบ one hand chamber นะฮะ ว่า ทำยังไงนะครับ มีบางคนแบบ ทำแล้วมันมันทำไม่ได้อะ เลย ถามมาว่าให้บอกวิธีทำหน่อยว่าอย่างนั้นนะครับ ตอนแรกเนี่ย ที่ผมทำผมก็คือผมทำเล่นๆนะไม่ได้ อธิบายว่าทำยังไงนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยว มาลองดูว่าทำยังไงกันนะครับ ผมใช้ปืนตัวนี้นะครับ กล็อก ยี่สิบเอ็ด นะครับ สี่สิบห้า เอ ซี พี นะฮะตัวนี้ สี่สิบห้า ออโต้นะครับ ตัวปืนก็ ตัวปืนปกติเดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไร แต่ว่า กล็อก ยี่สิบเอ็ด นั้นมันสไลด์มันหนักครับ เวลาเรากระตุกกลับหลังเนี่ย โมเมนตัมมันเยอะ มันทำให้สไลด์วิ่งกลับได้นะครับ อันนี้ก็หนักๆเลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรมัน เดี๋ยวมาดูว่าทำกันยังไงนะครับ เบสิกแรกๆเนี่ยควรที่จะทำกับ แมกกาซีนที่บรรจุกระสุนสักสักนัดเดียวก่อนนะครับ แต่ของผมจะใส่แปดนัดเลย นะครับ นี่คือใส่แปดนัดนะครับ นี่นะครับแปดนัด โอเคไหมครับ แรกๆก็อาจจะซ้อมนัดเดียวก่อน กล็อกยี่สิบเอ็ดทำได้ที่ประมาณแปดนัดนะครับ เกินนั้นก็ไม่มาแล้วสไลด์มันหนักเกิน เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ โอเคครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ปืนเปล่าๆนะครับ โอเคครับ ใส่กระสุนเข้าไป โอเคไหมครับ เวลา เวลาดึงนะครับก็เอาปืนขึ้นมานะครับ ชี้ไปด้านหน้าครับ แต่เท้าเนี่ยเราจะต้องยืนแบบการ์ดมวยนะครับเท้า ครับ ชักปืนขึ้นมาชี้ไปด้านหน้าครับ และดึงกลับมาเบรกเอาไว้ตรงนี้นะครับ อย่าลืมนิ้วออกนอกโก่งไกปืนนะครับเดี๋ยวดู ชักขึ้นมานะครับ ยื่นไปด้านหน้าแล้วก็ตุกกลับมาแล้วเบรกเอาไว้นะครับ ยื่นไปด้านหน้า ดึงกลับมาแล้วเบรกนะครับลองดูครับ อันนี้แปดนัดนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ เจ็ดนัดนะครับ อีกนัดหนึ่งมันอยู่ในนี้ครับ โอเคไหมครับ อีกรอบหนึ่งครับ แปดนัดนะครับนัดที่แปด นี่เลยครับ นัดที่แปดอยู่ในนี้นะครับ โอเคอีกรอบหนึ่ง ใส่เข้าไป อย่าลืมวันนี้ออกนอกกรงไกปืนตลอดนะครับ รอบหนึ่ง จับปืนขึ้นมานะครับ ชี้ไปตรงหน้านิ้วออกนอกกรงไกปืนนะครับ กระตุกกลับมาแล้วเบรกนะครับ อย่าลืมเวลายืนก็ยืนแบบกาดมวยนะครับขาหนึ่ง อยู่ด้านหน้าขาหนึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ ผมถนัดขวาก็ขาขวาอยู่ด้านหลังนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ยื่นออกไปด้านหน้าแล้วกระตุกกลับนะครับโอเค เห็นไหมครับ แปดนัดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงดูดีกว่า ว่ามันจะใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่ นะครับขึ้นเสร็จแล้วยิงเลย มาดูว่าปังแรกจะใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่นะครับ ใช้โปรไทเมอร์จับเวลานะครับ ขอบคุณไทย ไอ ดี พี เอ นะครับที่เอื้อเฟื้อโปรไทเมอร์มา โอเคครับ พร้อมครับ สองจุด สองจุดหนึ่งหนึ่งวินาที สองจุดหนึ่งหนึ่ง วินาทีก็ อืมไม่น่าจะเสียหายมากนะครับลองดู พร้อมครับ หนึ่งจุดเก้าหนึ่งนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง รอบนึงครับ หนึ่งจุด แปดห้านะครับ หนึ่งจุดแปดห้า โอเคครับ พร้อมครับ หนึ่งจุด เจ็ดเจ็ดครับ สุดท้ายนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดหกครับ โอเคไหมครับ สำหรับเวลา เอาไปทำเล่นๆนะครับ ขอบคุณครับ